โอ้ ดึงออกเลยดิ เป็น 10 โลติ เอาไปตักปลากู
ปูหาน้ำแน่ ปูหา
สวัสดีครับผม พ้อกันเนี่ยนะครับ กับทีมงานถุงขาดครับ อันนี้มาเต็มระบบเลยครับ เบอร์นี้ นี่ครับ แซง เอิง น้องฟิว น้องป้องครับ อันนี้คนตกอยู่นี่เป็นบ่อปลานิลนะครับผม คนมาตกปลานิลเล่นกันหลายครับ เป็นเด็กน้อยวัยรุ่นด้วยกันครับ มาตกรุ่นหมู่น้องแซงน้องฟิวเลยนะครับ หลายครับ มันออกมาพักผ่อนครับ ส่วนข้างหลังผมนี่ก็เป็นบ่อกระพงที่ผมเคยตกนะครับ ตอนนี้เขาก็อยู่บ่อ KNK นะครับ ที่ร้อยเอ็ดนะครับผม มื้อนี้ก็ใส่เด็กน้อยตกด้วยกระดี่ครับ แต่ว่าผมเอาเบ็ดออกครับ หักเบ็ดออกสองเงี่ยงครับนี่ครับ ตีโดยกระดี่ 5 กรัม คือปลามันก็กินดีอยู่ครับ ก็สิให้มันหลุดแน่จังซี้นะครับ ให้หัดฝึกให้เด็กน้อยเอาปลาขึ้นให้เป็นครับ ก็สิใส่กระดี่ทั้งสองนะครับ โอเคครับ ไปเบิ่งน้องๆ เขาลุยกันเลยครับผม นี่ครับ เริ่มกันแล้วนะครับ ตกอยู่ไกลเลยครับ อยู่ฮ่มเลย บ่ไปไสเลยมื้อนี้ นั่งเฝ้าฮ่มกันอยู่นี่แหละครับ ก่อนมากินดิ เธอต้องเคาะ เคาะ เคาะมา เคาะซ่าๆ กึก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 มาเรื่อยๆ นั่น เห็นว่าน้องป่องโดนเลยนั่น โดนแล้วครับ น้องป่อง โดนแล้วนะจ๊ะ โดนแล้วนะจ๊ะ ย่างลงไป ย่างลงไป ปล่อยมันไหลไป ปล่อยไหลไปก่อน ปล่อยไหลไป กดคันลงป่อง ปล่อยไหลไปเลยปลา ปล่อยไหลไปเลย ฮึบ โอ้ย โดดสวยเลยวะ ได้แซงไป เออ ไปตักปลากันเอง ไปตักปลากันด้วย ปล่อยมันไหลไปก่อนป่อง เคาะ เคาะมา เอาคันลง เอาคันลง จะกอ จะกอ เออ นั่นแหละ เคาะนั่นแหละ ซ่าๆ บ่ต้องกอเร็วปานนั้น ฟิวอย่ากอเร็ว กอซ่าๆ เคาะ เคาะมา เคาะก่อน เอาได้ เคาะจังซั่นล่ะ จึกๆ มา ฟิว เออ นั่นล่ะ มาแบบนั้นล่ะ ฟิวบ่ต้องกอเร็ว กอซ่าๆ กว่านั้น กอซ่าๆ กว่านั้น อุ๊ย อันนี้หลุดเด้น่ะ ฟ้าวตัก เออ เอา มึงเรียบร้อย ตักปลาบ่เป็นบ่ได้กินดอกพี่น้อง ผมว่าอยู่นี่ เอามา ถ่ายรูปก็ดู เร็วๆ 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 ฟ้าวมาถ่ายรูปเอิง นะ เอามาตามมันก็ดู กระพงนี่แหละ กระพง โอ้ย หลุดพอดี กระดี่ 5 กรัมนะครับ ตัวสีดำ หลุดออกพอดี หลุดพอดี เอา ขาดเลยติ เอามาต่อไหม บาด บาดบักแฮง กระดี่สีดำ ใส่ขาดเอ็นเต เอาปลาไปเสีย โอ้ย ขาดซ้ายหน้า น้องฟิววัดนะครับ ขาดนะครับ โอเค มาต่อไหมเนาะ ตัวที่สองของน้องป่องครับ น้องฟิวบ่ทันได้ลงฮอดน้ำอยู่ น้องป่องฟาดไปแล้ว ตัวที่สอง มันลากเอาห้อง ลากเขาก็ปล่อยมันลากไปเลย
ปลากระพงมันตกเหยื่อปลอมเนี่ย
แซ่บเหรอ ลากก็ทางนี้นะป้อง ลากตามมาทางนี้กันนะ มองน้ำเนี่ย ป้องยางมาหาทางนี้ เอาเอกคือว่าอะไร เอาฟิวก็โดนจ้ะ แม่นบ่ แม่นโดน เออ ปล่อยมันลากไปก่อนป้อง แซง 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 เอิงไปตักปลานะเอิง นี่เนาะ ตักว่างนี่ เจ้านั่นสายหลายป้อง เจ้าให้สายกับปลามันติดกันหลาย ย้อนให้สายมันเดียวนะ นำไป เดี๋ยวให้เขาลากใส่เอิง เอาว่างไว้ซื่อไหมเอิง ไม่ให้เขาลากใส่เอา เอานั่นจุ่มลงน้ำดีๆ ของเอิงอะนะ เออ ให้ป้องมันลากปลาใส่ เออ นั่นล่ะ เห็นบ่ เอามา เอาให้ลูกมาดู กระดี่ 5 กรัม ตัวสีดำ มันสิปักมือเอิงเด่นนะ พ่อ เอาคลิป เอาคีมไป มันสิปักมือ
ป้อง จัดการ ป้องเฮ็ดเลยน้องวะ เดี๋ยวถอยก่อน
เอาไปแช่ไหม
อย่ากัดมือกู
หลุดเตะ ฟิวก็โดนนะครับ ฟิวก็โดนแล้ว ว่าเห็นฟิวว่ะ เห็นแต่หลักเสาว่ะ ยังไงฟิว ยังไงพี่ คุณนะเบื้องต่ำๆ มัน เบรกเค็งไปวะ เบรกแข็งวะ มันลากได้วะ ฮะ เดี๋ยวว่าเป็นหยังก็ก่อมา มันบ่นั่นก็เอามันเลย เอาขึ้นเลย หันมันเค็งหลาย มันขาดตัวสาย แล้วหนูจัง เอาก้อนยา ย่างออกไปก่อน ฟิวย่างออกไปก่อน โอ้ย กินจำเลย ลากขึ้นมาโลด เอามันก็ดู มันต้องต่อสายไหม มันต้องตัดออกต่อไหม เพราะมันเข้าปากมันเลิกเลย จักแต้มแล้ววะ สามเลยปะ แล้วเลยห้อง มีเดียดออกเลย เดือดสาดเลยวะ เขาบักเลิกที่ล่ะ ใจมั่งบ่ดู ตัดสายออก เอากระดี่ออก ตัดสายไม่ มันสิขาดเลยมัน กระดี่ 5 กรัมนะครับ ตัวสีแรง สีแรง เอา โอ้ ปล่อยมากก่อนเนี่ย สีแรง มีแต่เหลียดปลา
สีแรงแรงฤทธิ์
สีแรงแรงฤทธิ์ เอาปลดออก ได้ละ น้องฟิวโดนแล้วนะครับ ป้องไปตักปลาให้ได้ป้อง มาเอานี่ไปตักปลาให้นะ เดี๋ยวให้น้องไปตักให้ มันมีหญ้า จะพึ่งนั่นเด้อ มันสิของหญ้าหลุดดิน จะพึ่งให้มันเข้าหญ้านั่น ย่างมาทางพี่ก็ได้ฟิว นี่ ย่างมามื้อนี้ยังบ่มีหญ้า เดี๋ยวให้มันเบิดแฮงก่อน ให้มันเบิดแฮงก่อน ยังพามันยังมาย่างมา พี่ป้องมาหาตักกับพี่เลยก็ได้ ใจเย็นๆ มันสิหลุด จะพึ่งย่างเร็ว ค่อยๆ ลากกันมา ลากเร็วมันสิหลุด ลากมาซ่าๆ มาขึ้นหม่องบ่มีหญ้านี่ พี่ มุมพี่ มุมบ่มีหญ้านี่ เออ นั่นล่ะ ให้มันเบิดแฮงแล้วค่อยลากมันมาเรื่อยๆ มันสิเข้าหญ้าก่อนเด้ ให้มันเข้าหญ้า ปล่อยมันแล่นออกไปก่อน ให้มันแล่นออกไปแล้วจั่งพามันย่างมาใหม่
มึงลงมายิงมันดิ มันเจ็บหนักแล้ว
เออ นั่นละ เอาเลยก็ได้นะ มา
กูเสียดายปืน
ก็ดี สีไหน ของฟิวสีดำบ่ หรือสีแดง สีแดงบ่ จำเลยติ เต็มปาก ลงคอเลยเหรอ โอ้ย เอามั่งก็ได้ ป้องครับ ลงคอเลยป่ะ เอามาปลดเอาได้นี่ สีแดงครับ ตัวเก่า 5 กรัม เป็นแต่หัวซ้ำนี่แหละพี่น้องคุณ เอาปลดเอา
สองหยังก่อ 25
065
065 แล้วก็ 065256 แล้วก็อีหยังอีก 3676
โอ้ ตัวใหญ่
หลุด หลุด
ปาด คันโกงของหนุ่งเลยวะ ว่า มันคันโกงเลย เห็นบ่ สีชมพู มาตรฐานบ่ ตัวใหญ่ดินี่
โอ้ ปลาเบ็ดบ่ได้งามที่สุดแล้ว
ตัวใหญ่ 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 ตัวใหญ่ได้เลยนี่ ป้อง โอ้ ดึงออกเลยเด้ เป็น 10 โลติ ป้องไปตักปลากู
โอ้ย
โอ้ มันโตใหญ่เนาะ ตัวนี้โตใหญ่เนาะ พุ่นน่ะ โตใหญ่อีหลี ขาวจันพานอยู่ นี่แหม่ โอ้ย เลยกดสิหลุด บ่ได้กินดอก ฟ้าวอยู่ เฮ็ดเล่นไปดิ ปกป้องก็ได้
ไปไปไป
นั่น
ตกหลายเป็นเนื้อไปเฮ็ดหยังกินจ้ะ
เอาไปให้พี่น้องกินนำครับ เอา มันก็ดีก็ดู ขึ้นมา 5 กรัม
กระดี่เล็กครับ
5 กรัมสีชมพูครับ 5 กรัมสีชมพู ไป
โอ้ย แม่เหรอ
โอเคครับ นี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเนาะ ได้ 10 โตครับ เอาแค่ 10 โตพอ บ่เอาหลายครับ สุดยอด ไปนั่งซื้อนั่นแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม